สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผม เมื่อวานจากโพสต์คลิปไปนะครับผมเกี่ยวกับลูกส่งลูก fill นะครับผมว่าเทคนิคการซ้อมเนี่ยทำยังไงก็มีเพื่อนๆทางบ้านมาคอมเมนต์เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเวลา ซ้อมแยกเนี่ยใช้เทคนิคที่ผมอธิบายไปได้แต่ว่าพอเอามารวมแล้วเนี่ยทำไม่ได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายแล้วกันว่าซ้อมแยกแล้วจะเอามารวมให้อยู่ในเพลงเนี่ยทำไงดีนะครับผม จริงๆผมพูดอธิบายไปแล้วแหละนะครับว่า หลักการคือเราซ้อมแยกช้าๆนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าลูกมันมีอย่างนี้อย่างนี้สัดส่วนเป็นอย่างนี้นะครับผมตีไปไหนบ้าง เราก็ซ้อมจากช้าๆ ซ้อมจากช้าๆก่อนนะครับผมแล้วก็เริ่มตีเป็น groove พร้อมกับลูกส่ง ใน tempo แบบช้าๆอาจจะนะครับผม เริ่มที่40 50 60 เลยก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่แบบมือใหม่จริงๆนะครับผมช้าๆ50 60ยังไงก็คือ1และ2และ T E N R 4 E อย่างนี้เลยครับคือช้ามากๆมากๆเลยนะครับผม คือซ้อมแบบช้ามากๆอ่ะแล้วพอเริ่มได้เนี่ยก็ค่อย ปรับ tempo ขึ้นคราวนี้เนี่ย ผมวิเคราะห์อย่างนี้แล้วกันว่าหลายๆคนที่บอกว่า มารวมกับเพลงแล้วทำไม่ได้เล่นไม่ได้เนี่ยน่าจะมา1นะครับก็คือการซ้อมจน ร่างกายเนี่ยมันซ้อมแบบร่างกายมันยังจำไม่ได้ ยังจำไม่ได้หมายความว่ายังไงก็คือ ที่เราตีๆเนี่ยครับ คนต่างๆทั่วไปที่เขาเล่นได้ลูกยากๆอะไรต่างๆนะครับผมเพราะว่าเขาร่างกายเขาจำได้แล้วว่ามันจะต้องเคลื่อนไหวอย่างนี้นะครับผมสมองเห็นโน้ตปุ๊บอย่างนี้แล้ววูบสั่งการได้เลยนะครับผมแต่หลายๆคนเนี่ยเห็นโน้ตเข้าใจสัดส่วนแต่ร่างกายมันไม่ไปเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ซ้อมหรือไม่เคยซ้อมเลย ไม่เคยซ้อมเลยนะครับผมทำให้เราไม่สามารถเล่นได้อย่างคล่องแคล่วนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือซ้อมจากช้าๆอย่างที่ผมบอกช้า เมื่อเราคิดว่าร่างกายมันจำได้คำว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายจำได้นึกภาพไหมหลายๆคนบอกร่างกายจำได้มันคือยังไงอะไรยังไงนะครับผมร่างกายจำได้ก็คือรู้สึกว่าฟรีสไตล์แล้ว แทบจะไม่คิดอะไรเลย ซ้อมจนแบบไม่ต้องดูโน้ตแล้วท่อนนี้ ตุ้ง นะครับผมซ้อมไปเรื่อยจนไม่ต้องดูโน้ตแล้วนะครับซ้อมเล่นได้เลยนะครับผมใน tempo นั้นๆนั้นๆนั้นปุ๊บพอเราซ้อมไปอย่างเงี้ยจนมันไปถึง tempo ที่เราเล่นจริงๆตามแผ่นจริงๆนะครับผมแล้วก็ซ้อมอยู่เงี้ยครับให้มันจนร่างกายมันจำได้ใน tempo นั้น ใน tempo นั้นหลายคนเล่นได้ แบบช้าๆแต่ว่าพอเล่นจริงๆ เล่นไม่ได้ผมยกตัวอย่างนี้ผมเคยเห็นนะครับหลายๆคนที่ ที่เล่นลูก fill ยังร่างกายยังจำไม่ได้นะครับผมเล่นได้แบบนี้ ช้าๆแบบนี้เล่นได้นะครับผมพอจะโชว์ตีเร็วมาเลย พอถึง อย่างนี้เลยนะครับเด็กๆหลายๆรวมทั้งหลายๆคนก็คือเวลาจะเล่นจริง เล่นไม่ทันก็เลยดึงช้าลงคำถามคือดึงช้าลงแล้วเนี่ย ถ้าเล่นกับวงเป็นไงครับ วงเขาไปแล้วนะครับถูกไหมครับเขาไม่มารอโต๊ะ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 ตึงตึงตึงพร้อมมือกลองที่เล่นไม่ได้นะครับถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ร่างกายมันยังจำไม่ได้ ต่อให้เราอยากจะเล่นเร็วมากแค่ไหนสุดท้ายมันก็กลับมาเล่นเท่าที่เราเล่นได้ นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องซ้อมจนกว่าร่างกายมันจะจำได้นะครับร่างกายจำได้เลยว่ามันเป็นอย่างนี้เล่นอย่างนี้นะครับผม มือมันจะเคลื่อนไหวอย่างนี้เท้ามันจะไปอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมตรงนี้คือร่างกายจำได้นั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆลองไปฝึกดูฝึกจนกว่าร่างกายจะจำได้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อพลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ